เปรี้ยวเค็มไปนิดนึงนะคะ มันยังไม่ได้ มันยังไม่เป็นสามรสเนาะ มันยังอ่อนอันนี้นะคะ แล้วก็เติมเป็นน้ำตาล เติมน้ำตาลเข้าไปอีกนะคะ เราใช้น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ ถ้ามันเยอะแล้วมันไม่พอ เราก็อาจจะใส่น้ำตาลทราย ผสมให้มันได้นะคะ หรือไม่ก็ใช้น้ำตาลปี๊บอย่างเดียว เท่านั้น นี่ ไม่ค่อยเผ็ดเป็นไร มันต้องเผ็ดเปรี้ยวหวานใช่ไหมคะ ไม่ค่อยเผ็ด ตอนน้ำมองชอบกินเผ็ดๆเนาะ แล้วก็ต้องใส่ ใส่พริกแกงเพิ่มไปนิดนึงนะคะ นี่ ใส่พริกแกงไปอีกนิดนึง ให้มันได้รสชาติมากขึ้นนะคะ อืม พริกแกง พริกแกงมันอยู่ตรงนี้ ปรุงรสชาติ ทีนี้เราก็จะเบา เนี่ย ไม่ต้องไปใส่แป้ง ไม่ต้องไปใส่อะไรนะคะ เหนียวแล้วนะคะ เคี่ยว ใช้เวลาเคี่ยวให้ให้มันเหนียว ทีนี้เราจะมาชิมกรอบ ชิมก่อนนะคะ ชิมรสชาติพอดี ก็ตักเสิร์ฟสิเติมน้ำ ทำไมถึงเติมนะคะ เพราะเกลือมันโดดไปแล้วนะคะ รสเกลือมันแล้วเย็นแล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะมาราดปลา ดูปลาสิวันนี้ปลาไม่สวยเลยนะคะ นี่ ปลาราดพริกสูตรสาวนาโมง นี่ นี่ น้ำพริกฉ่ำๆ น้ำพริกฉ่ำๆ โอ้โห ข้าวสวยร้อนๆ ข้าวสวยร้อนๆมาเลยจ้า นี่นี่ นี่ นี่ได้แล้ว ทีนี้ ทีนี้ใบมะกรูด ใบมะกรูด โอ้โห ไปกินกันเลยจ้า มาเด้อ มาเด้อ ผ่านจะมากินน้ำสาวน้ำมงเด้อ ปลาราดพริกแซ่บๆค่ะ